โอเคเนาะ ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้นะครับ ผมมาขอสัมภาษณ์นะครับ โรงสีข้าวครอบครัวนะครับ เว้าเรื่องราคานะครับ อันแนะนำตัวก่อนก็ได้ครับ แนะนำตัวครับ ชื่อว่าจั่งใดเนาะครับ
ชื่อนายประมวล ศรีสุขครับ
นายประมวล ศรีสุขเนาะ อยู่บ้านใดเนาะครับ
อยู่บ้านโพนสว่างครับ
โพนสว่าง ตำบลดงเย็น
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ ครับ มื้อนี้นะสิมาขอสัมภาษณ์นะครับ อันโรงสีข้าวนะครับ ครอบครัวหรือครัวเรือนเนาะ
ครับ
ครับ ซื้อมาจักพันครับนี่
12,000 ครับ
12,000 เงินสดหรือว่า
ครับ
เอาเงินสด
ครับ
ถ้าเป็นเงินผ่อนเท่าไหร่ครับนี่เพิ่นว่า
บ่ฮู้ว่าเงิน
อ๋อ อันนี้คือเราไปซื้อเองหรือเขามาขายที่
ไปซื้อเองครับ
อ๋อ ไปซื้อเอง อ๋อ ซื้อในเมืองเขาเนี่ยเนาะ
ในเมืองครับ
ในเมืองมุกเขานี่แหละเนาะ อ๋อ ครับ ซื้อมาได้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ ครับ
เดือนกว่า
สีข้าวนี่มันบ่ต้องตาวแม่นบ่ครับ บ่ต้องตาวบ่
ตาวก็ได้
สองเทื่อบ่หรือแล้วแต่เทื่อเดียวกับสองเทื่อก็แล้วแต่เฮาสิมัก
ครับ แล้วแต่เฮาสิมักครับ
อ๋อ คือถ้าสมมุติว่าเฮาต้องการสีข้าวที่ว่าให้บ่ขาวคักก็รอบเดียว
รอบเดียวครับ
เป็นข้าวที่คล้ายๆ ว่าอันอิหยังก็เหมือนคล้ายๆ ข้าวซ้อมมือเนาะ มีวิตามินหลาย แต่ว่าเฮาอยากให้มันขาวก็สีสองเทื่อ
สองเทื่อครับ
ครับ ครับ สามารถสีข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้เนาะ
ได้ ได้
ได้หมดเนาะ
แต่ที่สีข้าว ครั้งนี้ก็สีข้าวโพดก็ได้นี่ครับ
อ๋อ อันนี้คือช่องข้าวโพด
ข้าวโพดครับ
แต่ถ้าเป็นข้าว
เอา
ข้าวเปลือกนี่ เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ข้าวตัวนี้ อันนี้คือหยังขาดตัวนี้
ตัวนี้สีอันเนี้ย อันเอาแกบ บดแกบนะครับ
อ๋อ บดแกบก็ได้
ครับ บด
บดแกบ อันที่เขาเอาสีแล้วนะ เอามาบดอีกรอบสอง
ครับ บด
มันก็จะกลายเป็นรำ
รำครับ ใช่ ใช่
แสดงว่าอันแกบห้ามบ่ต้องถิ่ม
บ่ถิ่ม
บดมาเป็นห้ำ
เป็นห้ำ
โอ้ ได้ประโยชน์เบิดเลย บ่ต้องถิ่ม อ๋อ แสดงว่าบดแกบเป็นห้ำอีกทีหนึ่ง ก็คุ้มค่านะครับ เอ้า ผมอยากให้อันคุณพี่นะครับ สาธิตวิธีสีให้เบิ่งอันครับ สี
สาธิตให้เราเบิ่ง
ครับ อันนี้ข้าวเนาะ ข้าวกระสอบหนึ่ง ครับ สีสามารถเป็นข้าวสารได้หลายปานนี่เนาะ ได้หลายปานนี่เนาะ
ครับ ครับ
ได้แสดงว่าได้หลาย โอ้ แสดงว่าได้ข้าวหลายอีหลี คุ้มค่า แต่ถ้าโรงสีใหญ่ สีได้บ่หลายปานนี้เนาะ ถ้าโรงสีใหญ่เนี่ยมันสิแสดงว่าได้หลายกว่า ได้หลายกว่าอัน
ครับ
โรงสีใหญ่ ครับ โรงสีเนี่ยมันขนาดย่อมขนาดเล็ก แต่ว่าปริมาณข้าว
มันก็แล้วแต่ปริมาณข้าวว่าข้าวมันจะหนักไม่หนัก
อ๋อ ข้าวเฮาเต็มบ่เต็ม
เต็มบ่เต็มครับ
ครับ ครับ
สอบใหญ่สอบน้อยนะครับ
ครับ
มันก็สิได้ลื่นกันอยู่นะ เขาก็บ่หลายดอกครับ ประมาณโล 2 โลนี่แหละ
ครับ
แล้วก็
4 โล 5 โล
ครับ อ๋อ ครับ ลองสีให้เบิ่งนะครับ ว่าลักษณะการสี
เอาไม้แง่ลงมา
ครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง
เสียวสีเข้าก่อนคือว่า
สีอันนี้ก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ สีห้ำก็ได้
เออ อันนี้คือการ
ครับ ครับ บดห้ำ ครับ โอเค นี่คือการบด
ครับ
บดฮำเนาะ บดฮำ แต่ว่าอันนี้คือเอาแกบ
แกบเหลือสีข้าว
แกบแล้วต้องผสมฮำอีกบ่ หรือเอาเฉพาะแกบ
เอาเฉพาะแกบครับ
เพราะแต่ว่าต้องสีหลายๆ รอบ แม่นบ่ครับ จักรอบมันสิเป็นฮำอ่อน
รอบเดียวก็ใช้ได้
อ๋อ คุ้มค่า แสดงว่าแกบมันบ่ต้องทิ้งเลย จะเอาไปเลี้ยงหมูบ่ครับ หรือขาย เอาได้นี่
เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงงัว งัว หมูก็หมูก็ได้ ปลา ปลา
ขอเบิ่งฮำนะครับ ขอเบิ่งฮำ ได้แล้ว ขอเบิ่งฮำ ออกมาเป็นฮำอ่อนเลยครับ ฮำอ่อน สุดยอดจริงครับ
อันนี้เอาไป
อ๋อ อันนี้ข้าวสาร
ข้าวสาร
อันนี้ข้าวสาร อ๋อ อันนี้ข้าวสาร ข้าวสาร ข้าวสารกับเม็ด เม็ดงาม เม็ดใหญ่
เม็ดงาม เม็ดใหญ่
อ๋อ บ่หัก
ครับ บ่หัก
โอ้ คุ้มค่า คุ้มค่า สุดยอดจริง
ข้าวเก่าเด้อนี่ครับ
ข้าวเก่า ถ้าข้าวเก่าเม็ดสิงามกว่านี้
ข้าวใหม่สิครับ อันนี้มันข้าวใหม่ ข้าวเก่า
ข้าวเก่า
ครับ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่มันขาว
อันนี้คืออันรอบแรกป่ะครับนี่
รอบแรกครับ รอบแรก
อันนี้คือเขาเอิ้นฮำนี่หยัง ฮำหรือหยัง ฮำหรือว่า
ฮำออกจากเส้นข้าว
โอ้ ฮำ ฮำ
ข้าวสีข้าวนะ
เปลือกมัน รอบแรก
เปลือกแกบมัน
อ๋อ แสดงว่าก็มุ่นเนาะ
ครับ
มันสิมุ่น มันสิบ่เป็นเม็ดคือโรงสีใหญ่เนาะ
ครับ
สมพ่อมีหน้าล่ะ ถึงว่าจะเอามาบดเป็นฮำได้เลย
ครับ
ถ้าโรงสีทั่วไปมันสิเป็น
เป็นแกบเป็นเม็ด
เม็ดแกบใหญ่ๆ แข็งๆ อันนี้มันอ่อนแล้ว อ๋อ สมพ่อเพิ่นเอามาบด บดให้เป็นอันฮำได้สบายเลย
โอ้ เดี๋ยวผมจะใส่
อันนี้พอดี เอาเทใส่ เทใส่ โอ้ อันนี้คือ